เอาละครับกับผม Jordy Motherfucker นะครับและวันนี้นะครับเราอยู่เกม Gatekeeper Infinity นั่นเองนะโดยเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยรับบทเป็นนักสำรวจอวกาศนั่นเองนะคือเกมเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบธีมแบบอวกาศนิดนึงนะครับโดยภารกิจของเราเนี่ยก็คือลงไปใน dungeon นะแล้วก็ปราบ monster ครับซึ่งเราจะได้รับภารกิจเนี่ยไม่เหมือนกันนะในแต่ละครั้งที่เราตะลุย dungeon ไปนั่นเองจะมี quest ต่างๆให้เราได้ทำครับแล้วก็ให้เราได้ต่อสู้กับ monster เห็นไหมต่อสู้ไปเรื่อยๆเก็บเลเวลเก็บของเอามาอัปเกรดตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆนี่เองครับนะแล้วตัวละครเราก็มี skill ด้วยนี่เห็นไหม มีตัวละครให้เลือกเล่นถึง 3-4 ตัวเลยนะเท่าที่ผมเห็นนะครับนะโดยตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือให้เราเนี่ยทำภารกิจไปเรื่อยๆแล้วก็ลง dungeon ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะคือจนกว่าเราจะตายอ่ะนะครับ dungeon มันจะไม่จบไม่สิ้นจนกว่าตัวละครของเราจะตายหรือว่าเราจะเลือกออกเองนั่นเองนะครับนะก็คือเราจะสู้กับ monster อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจเลยนะครับนะก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับนะเนี่ยเก็บของที่มันหล่นจาก monster นะครับแล้วก็เราสามารถอัพเลเวลได้ไหมเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะอัพเป็นแบบว่าเลือดเยอะขึ้นหรือว่า damage หรือว่าเป็น attack speed เพื่อให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลุยผ่าน dungeon ทำ quest ไปเรื่อยๆเองครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยภาพสวยมากๆเลยนะคือเป็นเกมฟรีใน Steam ด้วยนะแล้วก็ผมเห็นเนี่ยคือคนเล่นค่อนข้างเยอะครับเผื่อใครสนใจเนี่ยแบบอยากลองหาเกมเล่นนะเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ขี้เหร่ดูภาพดิคุณคิดว่าภาพมันสวยปะล่ะสวยนะเว้ยเนี่ยยังไม่ได้ขี้ลงขี้เหร่นะครับนะจุ้มดูบิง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 โลบบิงโลบดูดิ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือเกมนี้เนี่ยมันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับคือสร้างห้องชวนเพื่อนมาจอยตี้กันได้เลยนะเล่นได้สูงสุดเนี่ยประมาณ 3-4 คนนะในการเล่นกับเพื่อนนะครับนะ ที่ดีนะครับนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยภารกิจที่เราจะได้รับเนี่ย มันจะยากขึ้นหรือเปล่าอย่างเช่นอันนี้คือภารกิจแรกของด่านแรกเนี่ยมันคือการจำกัด monster เฮ้ยไม่ใช่ดิจัดการ monster ให้ได้ครบตามที่กำหนดใช่ไหมก็คือถ้าเราเล่นกับเพื่อนบางทีอาจจะต้องฆ่า monster เยอะกว่าเดิมก็ได้ไงเพราะว่าถ้าเราเล่นกับเพื่อนหลายคนเนี่ยแล้วฆ่า monster เท่ากับคนเดียวที่ภารกิจได้รับเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่สนุกใช่ไหมไม่แน่นะถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยภารกิจมันอาจจะยากขึ้นแล้วก็ท้าทายมากขึ้นก็ได้ครับอ้าวตัวสุดท้ายนี่หว่าขอฆ่าหน่อยแล้วกันมาเรียบร้อยนะครับเราเคลียร์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันดีกว่านะ เห็นไหมปึ้มลุยสู่ dungeon ต่อไปเลยนะครับนะไปรัวๆไปรัวๆ คือผ่านด่านหนึ่งเนี่ย มันก็จะไปด่านต่อไปทันทีครับเห็นไหมมันจะเปลี่ยนด่านเลยนะมันจะสุ่มด่านขึ้นมาปุ๊บปุ้มแล้วก็ภารกิจเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับส่วนภารกิจอันนี้ก็คือเห็นไหม ให้ตามหาโทเทมเหรอเฮ้ย มีป้อมด้วยนะปุ๊บหลบปุ๊บจุกจุกเฮ้ยนี่ภารกิจมันแตกต่างกันนะด่านเมื่อกี้คือฆ่า monster ให้ครบตามจำนวนที่กำหนดใช่ไหม ส่วนด่านนี้ก็เหมือนเราต้องตามหาโทเทมหรือเปล่านะครับ มันจะอยู่ตรงไหนได้วะ ขออนุญาตเดินสำรวจแป๊บหนึ่งนะครับนะนี่หรือเปล่าเนี่ย นี่ไงโทเทมเรียบร้อย แล้วก็ทำอะไรอ่ะ โอ้รอมันสำเร็จครับคือเราต้องทำอะไรอยู่ในนี้เหรอ อาจจะต้องปกป้องว่ะดูทรงแล้วอาจจะต้องปกป้องนะครับโอ้ย โอ้โห ภารกิจปกป้องโทเทมของเรา พวกนี้มันจะมาทำลาย บ้าเอ้ย โจมตี โอ้โหอย่ายุ่งกับฉัน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ทำไมมันปล่อย monster ออกมาวะ แปลกๆแล้ว ว่าไม่ใช่แล้ว เฮ้ยอ๋อเราต้องอยู่ในนี้ด้วยครับออกไม่ได้นะ เชี่ยแม่งเอ้ยงานหยาบแล้วงานหยาบแล้วอุ้ยออกถ้าออกคือมันจะไม่เต็มเว้ย ผมต้องอยู่ในนี้ว่ะ นี่แค่ด่าน2นะภารกิจแม่งอย่างเดือดนะครับถ้าเล่นกับเพื่อนคงสนุกน่าดูอ่ะดูดิ ดึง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 จุกจุกจุก แม่ปล่อย skill ไม่ทันเลยนะแม่งใจเย็นน้องใจเย็น โหดเกิน มา fireball เชี่ยภารกิจอย่างมันครับ นี่แค่เล่นแบบด่าน2อะเนี่ยชิวชิวชิวจุกจุกโอ้โห จุกทีแม่งจะออกจาก map นะ เฮ้ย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 จะมากเกินมาแล้ว มาเด้มาเด้ ที่ผมจะตายยังวะยังไม่ตายนะเลือดเหลือเยอะอยู่ครับ เฮ้ย fireball จะ 100% ยัง 90% แล้วสวย แป๊บเดียวก็จะผ่านด่านแล้วอีก 2% เรียบร้อย ผ่านด่านครับออกได้แล้วนะคือประตูอยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋อนี่ไงประตูนี้ครับออกเลยแล้วกันนะครับนะ เรียบร้อยผ่านด่าน easy อย่างที่บอกไปนะครับว่าเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะคือเล่นได้ถึง4คนเลยแล้วก็มีตัวละครหรืออาชีพเนี่ยก็ให้เราเล่นตอนนี้นะมันเปิดให้เล่นแค่2ตัวนะครับนะคือผมคิดว่าถ้าเราปลดล็อก achievement ไปเรื่อยๆคือเก็บของฟาร์มของใน dungeon นะครับแล้วก็อาจจะต้องทำภารกิจตามที่มันให้เราค้นหาเห็นไหมอาจจะปลดล็อกตัวละครให้เราเล่นได้มากขึ้นนั่นเองนะคือเรียกว่าสนใจเนี่ยก็ลองไปดาวน์โหลดเล่นกับเพื่อนกันได้เลยนะใน Steam นะครับนะโอเคครับมันซีเราพอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบมีกดไลค์กดแชร์กด Subscribe jordyy motherfucker ด้วยนะสวัสดีครับ
We gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.